เรามาส่องใจคนที่นิ่งเงียบคนนั้นหน่อยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูนะ ส่องใจคนที่นิ่งเงียบไปตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูสิคะ <laughs> โอ้โห Tower ขึ้นมานะคะคุณ โอ้ Tower นะคะ กับใครบางคนทะเลาะกันหรือเปล่า หรือจบกันแบบกระทันหันคะ เขาก็ช็อกนะคะคุณนะ มีอะไรที่เกิดขึ้นกระทันหันเขาไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ Tower ขึ้นมานะคะ เขาอาจจะคิดว่ามันจบไปแล้ว มันพังไปแล้ว มันต่อไม่ติดแล้วนะคะ คือ Tower ขึ้นมานะคะ มาดูนี่สิคะ ไปส่องใจเขา เขาเป็นอย่างไรบ้าง เจ็บปวดค่ะคุณ สามดาบขึ้นมาแบบนี้นะคะคุณ เสียใจนะคะ อกหักค่ะคุณ ทั้ง Tower ทั้งสามดาบมาแบบนี้นะคะคุณ หมอไม่รับเย็บแล้วค่ะคุณ <laughs> สามดาบด้วยนะคะคุณคะนะคะ ตอนนี้เสียใจค่ะ มากๆนะคะคุณ มาดูสิคะ แต่เขาก็ พยายามนะคะ พยายามที่จะ วางนะคะ ความสัมพันธ์ นะ เขาพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะอยู่คนเดียวนะคะ มาดูซิเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เนี่ยเห็นไหมนิ่งนะคะ มีความนิ่งอยู่ตรงนั้น แต่ความนิ่งนั้นยังรักคุณอยู่นะ สองถ้วยขึ้นมาค่ะนะคะ รักคุณนะคะ คุณคะ หรือไม่นะคะ คนคนนี้อาจจะรักคุณนะคะ โดยที่เขาไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ มันเกิดขึ้นแบบ ปุบปับฉับพลันก็ได้นะคะ แล้วก็มันเกิดขึ้นไว แล้วมันก็จบลงไวมากนะคะ ในความคิดของเขานะคะคุณ แต่เขาคนนี้ ก็ยังมีความรัก มีความรู้สึกให้กับคุณอยู่นะคะ มาดูสิคะ เห็นไหม ไพ่ของ คิง ถือถ้วยขึ้นมา คนนี้รักคุณอยู่ค่ะนะคะ ในความนิ่งของเขานะคะ เขายังรักคุณอยู่ เขายังมีใจให้กับคุณอยู่นะคะ รักไปเจ็บไปค่ะ 10 ดาบขึ้นมานะคะ คุณเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ 10 ดาบขึ้นมานะคะ คุณรู้สึกเจ็บนะคะ ทั้งรักทั้งเจ็บค่ะคุณค่ะ แล้วก็ผูกพันกับคุณด้วยนะคะ เขาทำไมถึงคิดถึงคุณนะคะ มีความผูกพันกับคุณเหลือเกินค่ะนะคะ ยามที่เขาคิดถึงคุณ เขาก็ได้แต่ส่อง ได้แต่ดูคุณนะคะ คุณนะคะ แปลว่าในความนิ่งของเขานะคะ ยังรักคุณอยู่นะคะ แล้วก็ส่องคุณอยู่ อยากจะรู้เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของคุณนะคะ ทั้งรักทั้งเจ็บค่ะ ตอนนี้นะคะ ในความนิ่งของเขานะคะ